สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับช่องแพนด้าโซเฟียแฟมิลี่อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาเรียนรู้วิธีการเสริมรากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูการเสริมรากกัน ซึ่งต้นทุเรียนนี้ได้เสริมรากมา2รากแล้วนะครับ ก็จะมี3ราก เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเสริมรากที่4กันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทุเรียน4รากเป็นอย่างไรนะครับ ติดตามผมมาเลยครับท่านผู้ชมไปเลยครับ ครับท่านผู้ชมต้นทุเรียนต้นนี้ผมได้เสริมรากไว้เมื่อหลายเดือนที่แล้วนะครับ ผมได้เสริมเข้าไป2ราก มันจะมีรากนี้1รากนะครับ เห็นไหมครับ มันจะติดสนิทเลย แล้วก็รากนี้อีก1รากนะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งเมื่อหลายเดือนก่อนผมได้เสริมเข้าไป ส่วนวันนี้นะครับ ผมจะพาทุกท่านมาเรียนรู้การเสริมรากอีกรากหนึ่งนะครับ ซึ่งจะเป็นรากนี้นะครับ ทำไมผมไม่เสริมรากพร้อมกัน3ราก เพราะว่าการที่เราเสริมรากพร้อมกัน3รากนะครับ จะทำให้ต้นทุเรียนเราอ่อนแอเกินไปนะครับ ผมก็เลยเว้นไว้สักระยะหนึ่งแล้วก็ค่อยมาเสริมรากอีกรากหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเสริมรากกันเลย ครับผมได้เตรียมอุปกรณ์เสริมรากไว้แล้วนะครับ อุปกรณ์เสริมรากก็คือว่ามีดนะครับ มีดคมๆ1เล่มที่สะอาดนะครับสกอตเทปติดตายางนะครับ แล้วก็เชือกฟางนะครับ นี่คืออุปกรณ์การเสริมราก เดี๋ยวเรา มาทำการเสริมรากกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องวัดตำแหน่งนะครับ ว่าเราจะเอาตำแหน่งไหน เห็นไหมครับ รากที่1อยู่ตรงนี้นะครับ รากที่2อยู่ตรงนี้ รากที่3ผมก็จะไฟขึ้นมาสู่อีกตรงนี้นะครับตำแหน่งตรงนี้ ผมคิดว่าตำแหน่งตรงนี้สวยมากนะครับ ตำแหน่งตรงนี้สวยมาก เราก็ทำการตัดต้นนี้ได้เลยนะครับ วิธีการตัดรากเสริมนะครับส่วนนี้เป็นส่วนด้านในที่ประกบกับต้นพันธุ์นะครับ ให้เรา ตัดเป็นเฉียงๆเป็นรูปปากเป็ดนะครับ มีดเราต้องคมนะครับ เห็นไหมครับ ให้เราตัดเป็นรูปเฉียงๆนะครับ แต่งให้สวย นะครับ แต่งแผลให้สวยนะครับ พยายามให้แผลช้ำน้อยที่สุด โอเคนะครับ นี่คือส่วนที่จะต้องไปประกบกับ ต้นพันธุ์หลักของต้นทุเรียนนะครับ นี่คือด้านในโอเค พอเราตัดได้ตำแหน่งความสูงแล้วใช่ไหมครับเราก็มาวัดตำแหน่งที่เราต้องการเลย ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เราก็ทำเครื่องหมายไปนะครับ นี่ครับ เรากรีดยาวประมาณ2 นิ้วครับ นะครับกรีดประมาณ2 นิ้ว ส่วนความกว้างต้องกว้างขนาด ใหญ่กว่ารากเสริมนิดนึงนะครับ ใช้ปลายมีดกรีดลงไปครับ ให้ผ่านเปลือกไม้ครับ นี่ครับ เสร็จแล้วด้านล่างนะครับด้านล่างให้เฉียงใบมีดองศานะครับเฉียงประมาณนี้นะครับเฉียงใบมีดขึ้น โอเคนะครับเฉียงใบมีดขึ้น แล้วก็ลอกเปลือกได้เลยครับ แล้วก็ เปิดเปลือกเลย มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนข้างบนนี้ครับข้างบนให้เราเฉียงใบมีดลงครับเหลือไว้นิดนึงเฉียงใบมีดลงมา แล้วตัดเลยครับ แต่งแผลให้สะอาดเรียบร้อยครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็มาแต่งแผลนี้ครับ ให้มีความยาวเท่ากับ เปลือกทุเรียนที่เราเปิดไปเมื่อกี้ครับ แต่งให้เป็นรูปปากเป็ดนะครับ ให้ถึงแกนเนื้อไม้นะครับ ส่วนขั้นตอนต่อไปนะครับให้เอารากเสริมเสียบเข้าไปในเนื้อไม้ได้เลยนะครับเปลือกไม้นะครับเสียบเข้าไปแน่นๆนะครับ เสียบเข้าไปแน่นๆ เสร็จแล้วให้พันสกอตเทปนะครับ ให้พันจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะครับพันให้แน่นเลย พันจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนพันให้ทับซ้อนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เอาให้ตึงให้แน่นเลยนะครับ เราจะพันให้เลย บนสุดให้เลยมาสักนิ้วหนึ่ง หรือ2นิ้วนะครับพันให้เลยขึ้นมา โอเคครับ ผมต้องต่อสกอตเทปครับเพราะว่าสกอตเทปสั้นเกินไป ประมาณ2นิ้วนะครับพันให้สูงกว่าแผลประมาณ2นิ้ว เห็นไหมครับ ประมาณ2นิ้วให้สูงกว่าแผลจากนี้นะครับผมพันขึ้นมาถึงนี่เสร็จแล้วให้เราพันกลับมาลงข้างล่างได้เลยครับ ให้พันอีกรอบหนึ่ง พันให้แน่นนะครับ ส่วนด้านล่างนี้นะครับด้านล่างนี้เราก็สอดสกอตเทปเข้าไปนะครับด้านล่างนี้นะครับป้องกันมดแมลงเข้าไปที่แผลนะครับ นะครับผมจะสอดเข้าไปข้างล่างนะครับ สอดเข้าไปข้างล่าง เห็นไหมครับ ปิดรูครับคือปิดรูไม่ให้มดแมลงเข้าไปที่แผลที่เราทำการเสริมรากได้ครับปิดรูไว้นะครับ โอเคครับพอเราพันข้างล่างนะครับ แผลจะอยู่ตรงนี้เราก็เลื่อยแผลมาประมาณ2นิ้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็ผูกนะครับวิธีการผูกคือสอดเข้าไปครับสอดเข้าไปใน รูนี้นะครับแล้วก็ดึงได้เลย พอเรา พันสกอตเทปเสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราจะใช้เชือกฟางมัดอีกชั้นหนึ่งนะครับวิธีมัดเชือกฟางเป็นยังไงมาดูกันนะครับ ให้เรามัดเชือกฟางแบบกากบาทตัวคูณลงมาเรื่อยๆครับเห็นไหมครับ มัด กากบาทตัวคูณลงมาเรื่อยๆเอาให้แน่นนะครับ ขั้นตอนนี้เอาให้แน่นเลย พอเสร็จแล้ว เราก็มัดเชือกฟางให้แน่นนะครับ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราจะผูกเชือกโยง รากเสริมไว้กับต้นพันธุ์หลักนะครับเพื่อกันแผลฉีกขาดตอนที่ลมโยกนะครับ แล้วก็เอาเชือกฟาง โค้งเข้าไปนะครับ แล้วก็มัดให้หลวมๆ ประมาณนี้นะครับไม่ต้องมัดไม่ต้องแน่นนะครับประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ มาดึงกับ รากเสริมนะครับ ให้พอดี ไม่ต้องแน่นมากนะครับเห็นไหมครับ ทำไมเราต้องผูกไว้เพราะว่า ถ้าเกิดแผลไม่ติดสนิทนะครับถ้าเกิดว่าลมกันโชกแรงต้นทุเรียนโยกมันจะทำให้แผลเรามีอาการฉีกขาดได้นะครับ ตัดเชือกทิ้งเลยเห็นไหมครับนี่คือชั้นที่หนึ่ง เราจะผูกกันโยกนี้2ชั้นนะครับ นะครับอ้อมต้นทุเรียนมาแบบนี้ แล้วเราก็ผูกบ่วงไว้นะครับทำบ่วงไว้แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ มาผูกกับ รากเสริมนะครับ แบบนี้นะครับ ให้ตึงครับ โอเคครับ ครับท่านผู้ชมแผลที่เราได้เสริมรากไว้นะครับ จะใช้เวลาประมาณ 45 วันในการที่แผลจะติดสนิทดีนะครับหรือถ้าจะให้ชัวร์นะครับใช้ 60 วันเลยนะครับแล้วเราค่อยมาแกะสกอตเทปนี้ออกนะครับ สรุปว่าต้นทุเรียนต้นนี้เป็นต้นทุเรียนหมอนทองที่มี4ขา4รากนะครับมีรากที่ผมเสริมไว้เมื่อคราวที่แล้วนะครับ1ราก2รากนะครับแล้วก็ที่ผมเสริมไว้เมื่อตะกี้ อีก1รากเป็น3รากแล้วก็รากต้นพันธุ์หลักนะครับเป็นรากที่4ครับท่านผู้ชมสรุปว่าการเสริมรากทุเรียนมีประโยชน์เป็นอย่างยิ่งนะครับจะช่วยให้ต้นทุเรียนของเรามีรากที่เยอะขึ้นหากินได้มากขึ้นนะครับ จะทำให้ต้นทุเรียนของเราโตไวแข็งแรง จะได้รับผลผลิตเร็วขึ้นนะครับ ประโยชน์อีกอย่างหนึ่งรากที่เราเสริมจะช่วยค้ำยัน ไม่ให้ต้นทุเรียนโค่นล้มนะครับยามที่เกิด พายุ ลมกระโชกแรงนะครับ คลิปนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากทุกๆท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปการดูแลสวนทุเรียนในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับทุกๆท่านสวัสดีครับ